สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีนะคะเด็กๆที่น่ารักของครูเบเบ้ทุกคน แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวันแม่แห่งชาติ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะก็ตรงกับวันแม่แห่งชาติด้วย เพราะฉะนั้นเนื้อหาการเรียนรู้จะเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ หน่วยวันแม่แห่งชาติ คุณครูมีหมายเลขอยู่ทั้งหมด เก้า ตัว คือเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ซึ่งข้างหลังของหมายเลขก็จะมีภาพซ่อนอยู่ภายใน แต่ว่าคุณครูจะขอเปิดให้เด็กๆเพียงแค่ ห้า ตัวเลขนะคะ จากนั้นเด็กๆมาช่วยคุณครูทายสิคะว่า ภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพอะไรค่ะ มาเริ่มกันเลย หมายเลขเจ็ด เบอร์ต่อไป หมายเลขห้า เบอร์ต่อไป หมายเลขสาม แล้วก็หมายเลขสี่ เลขสุดท้ายแล้วค่ะ หมายเลขเก้า นั่นแน่เด็กๆคิดว่าภาพที่เด็กๆเห็นอยู่เป็นดอกไม้ใช่ไหมคะ แต่ว่าดอกอะไรนะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ เฉลย ดอกมะลิ แล้วดอกมะลิจะมีความเกี่ยวโยงกับวันแม่อย่างไร ไปรับชมได้เลยค่ะ วันแม่แห่งชาติของประเทศไทย ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระมารดาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ นั่นเองค่ะ ความสำคัญของวันแม่นะคะ ก็เป็นวันที่เราได้ระลึกถึงบุญคุณของคุณแม่ ซึ่งเป็นผู้ที่ให้กำเนิดตัวเราได้เกิดขึ้นมาค่ะ พระราชกรณียกิจของพระองค์ เช่น โครงการศูนย์ศิลปาชีพ จะเป็นการสร้างอาชีพ โดยใช้เวลาว่างจากการทำนาทำไร่ มาทำงานศิลปาชีพ และมีความรู้ด้านงานผลิต งานศิลปหัตถกรรม จนเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและระดับสากล
ท่านทรงช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน โดยจัดหน่วยแพทย์พระราชทาน และมูลนิธิสายใจไทย เพื่อเสด็จไปรักษาราษฎรในถิ่นทุรกันดาร และก็ยังช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติด้วยค่ะ สัญลักษณ์ประจำวันแม่ก็คือ ดอกมะลิ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Jasmine Jasmine ดอกมะลิ ดอกมีสีขาว ส่งกลิ่นหอมไปไกล และก็ยังหอมได้นาน ซึ่งเปรียบได้กับความรักของคุณแม่ที่มีต่อลูกไม่มีวันเสื่อมคลาย กิจกรรมในวันแม่ เช่น การประดับด้วยธงชาติและธงสัญลักษณ์ประจำพระองค์ การจัดกิจกรรมวันแม่ในโรงเรียน กิจกรรมการลงนามถวายพระพร กิจกรรมการร่วมทำบุญตักบาตรกับคุณแม่ กิจกรรมการแสดงความรักต่อคุณแม่ เช่น การกอด การหอม การบอกรัก การมอบการ์ดอวยพรวันแม่ ซึ่งเด็กๆ สามารถแสดงความรักให้กับคุณแม่ได้ในทุกๆวันเลยค่ะ การปฏิบัติตนเพื่อตอบแทนพระคุณแม่ เช่น เด็กๆเป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ไม่ซน และเชื่อฟังคำสอนของคุณแม่อยู่เสมอ ถ้าหากว่าคุณแม่คลอดน้องมาอีกคน เด็กๆอาจจะช่วยคุณแม่ในการเลี้ยงน้อง และก็ไม่แกล้งน้องด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้ว คุณแม่จะภูมิใจมากๆเลย ถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนหนังสือ หรือทำการบ้านด้วยตัวเองเมื่อกลับถึงบ้านจ้า การแบ่งเบาภาระของคุณแม่ เช่นการดูแลช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน ช่วยคุณแม่ล้างจาน ถูบ้าน และก็งานบ้านต่างๆค่ะ ภาพกิจกรรมน่ารักน่ารักในวันแม่
หนูผมรักแม่ครับ อันนี้
ขอให้ลูกชายของแม่เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เรียนหนังสือเก่งๆ มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักของแม่นะคะ
กายแข็ง
หอมหน่อย ขึ้นมา
แต่ร่างกายแข็งแรงก็แรงแข็งแรงอยู่แล้วจ้ะ
กอดสิกอด
อันอันนั้นมัน ด็ก
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนหน่วยวันแม่แห่งชาติ ซึ่งครูเบเบ้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะได้รับความรู้และก็นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ แต่ก่อนจากกันไปนะคะ ครูเบเบ้เนี่ยอยากฝากกิจกรรมสนุกๆนะคะ ให้เด็กๆร่วมกิจกรรมกับคุณครูนะคะ ก็คือการวาดภาพระบายสี กิจกรรมที่เด็กๆชอบทำร่วมกับคุณแม่ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งภาพกิจกรรมนั้นนะคะ มาให้คุณครูนะคะ ที่นี่ไลน์ห้องของเราเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆคนไหนที่ส่งภาพเข้ามานะคะ ก็จะได้ร่วมรุ้นรางวัลนะคะ ไปกับคุณครูเบเบ้ค่ะ จะมีรางวัลที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางฉลงนอกของเราด้วยค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับคุณครูได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย